สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ FC ก็มาตลอดเลยนะลุงจิมเพราะว่า เขามาให้กำลังใจคุณลุงเนาะ โอ้ยดีใจจังเลย FC มาหนึ่งคันรถตู้นะคะนี่รถตู้นะคะ
นี่มาหนึ่งตู้ เมื่อกี้ก็กลับไปหนึ่งตู้หนึ่งเนาะ
มาจากไหนไม่รู้นะคะยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์นะคะยังเต็มรถอยู่ก็มีนะคะยังไม่ได้ลงจากรถก็มีนะคะนุ่น
เดี๋ยวเราไปถามเนาะยาย
โอ้ยังอยู่ในรถ 4-5 ท่านนะคะเพราะว่าเขาเห็นคุณลุงแล้วนะคะเมื่อกี้ฮะ
ก็บ่บุญอ้าเขาทาแท้
อีแม่ดีใจบ่เห็นลุง
ดีใจ
มาโชคดีนะอีแม่มาเดี๋ยวพอลุงนี่
มาพ่อจ้า
ป้าเมื่อนี้ลุงอยู่ก็เลยพอโอ้ดีใจน้ำลายเนาะ
จ้า ดีใจ
เบิ่งข่าวหลายอีแม่เป็นยังไง
เบิ่งข่าว
ห้องไห้น้ำเพิ่นบอ
เป็นบ้าน้ำข่าวแล้วข่อยนะ
โอเคค่ะไป มากันเยอะเลยนะคะแม่ๆนะคะ
เข้ากล้อง
ลุงเจมส์ ลุงเจมส์นี่อีแม่เพิ่นหูจักทุกช่องได้นี่
แม่รู้จักผมเหรอแม่
<laughs> หูจักเพิ่นเราก็เบิ่งลุงเฮา
เช็คมาหาลุงพลบ่จักกันแล้วบ่มีไผนะ
วันนี้เราก็เห็นลุงพลเราก็ดีใจ
แม่รู้จักผมไหม
รู้
ลุงจิมมี่
ชื่ออะไร
จิมมี่
บ่รู้จักชื่อดอกแต่ว่าเห็น
ไม่จักชื่ออ๋อนั่นมันไปไหว้ตรงนี้แม่
ได้แต่เห็นอยู่น้ำ
ไปไหว้นี่แม่ไปไหว้นี่มาพ่อแม่มา
มาจากวาริชภูมินะคะ1คันรถตู้นะคะ
อำเภอวาริชภูมิจังหวัดหยังพ่อ สกลนคร
หนุ่มน้อยก็มาด้วย
หนุ่มรอ หนุ่มรอชื่ออะไรลูก มังกร มังกรเหรอ เจอแล้วเจอกันแล้วนี่
เจอแอดมินนะคะ
กลับออกมาให้พระเจ้า
หนุ่มน้อยเจอแอดมิน
มังกร มังกร อย่าขึ้นนะลูกอย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะ
เจอหนุ่มเหรอ อันนี้นาควันจันทร์นะคะ
น้องแอดมินน้อยมีเพื่อนใหม่
วันจันทร์
มีเพื่อนเล่นแล้ว
มีเพื่อนแล้วนะคะเนี่ย
น้องข้าวปั้น
เอามายืนคู่กันหน่อยลูกถ่ายรูปด้วยกันหน่อยมา
น้องข้าวปั้นกับน้องแอดมิน
ปังปอน ปังปอนไม่หยุดนิ่งเลยว่าน่าจะ
ปังปอน
ปังปอนกับแอดมินน้อย
เท่ากันเลยนะนี่ความดื้อนี่นะ
แอดมินน้อย
เอา เอา
อ้าวอ้าว
เอา เอาชนกันแล้วชนกันแล้วเอาชื่ออะไรนะลูกนะ
อ้าวอ้าวอ้าวกางเกงหลุดแล้วน้อง
อะไรนะขอหน่อยอยากเล่นขอหน่อยอยากเล่น
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปเล่นของเรานะของพี่
น้องอยากเล่น
ได้ของพี่เขา อยากเล่นเอาแล้ว
เอาแล้ว ของหนู
ไปขึ้น
สองหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนะคะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อีเบ๊ต้องไปเคลียร์แล้วอีเบ๊ ไหนมันเป็นยังไงลูกของเล่นเดี๋ยวมีโอกาสจะได้ซื้อให้มีน้อยมันเป็นยังไงลูกเล่น
โอ
ให้น้องจับนิดนึงลูก
แล้วลุงจิมเจ้าต้องได้ไปซื้อให้แล้ว
้ เพลงกับมาแล้วไปซื้อเซเว่นไป
ซื้อเดี๋ยวพาไปซื้อใหม่
ของพี่ค่ะ
ซื้อเซเว่น
ซื้อให้ใหม่
ของพี่ไม่ใช่ของหนูค่ะ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ไปเซเว่นไปเซเว่น
เดี๋ยวพาไปซื้อใหม่เลยไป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 เอาตัวใหม่ไปเอาตัวใหม่ไป ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่เซเว่น
จักรยานไหน
เอาซื้ออะไรนะ
จักรยานไงคืออะไรอ่ะ
คืออะไรนะ
คือวิ่งได้
อ๋อ
เอารถลุงจิมไปไงนะ
อีเบะไปซื้อให้เลยอีเบะอ่ะ อีเบะ
โอ้เอาจักรยานนำ
อีเบจะไปยังไง
งานเข้าอีเบะละบาท
อีเบะ
อ๋อมีจักรยานด้วย
นี้
อีเบะจะเอาจักรยาน
เออ
เอาจักรยานกันปะ
จักรยานเราอยู่ไหนเนาะจักรยานมินน้อยอยู่ไหนเนาะ
ไปจักรยานเราอยู่ไหน เอารองเท้าก่อนถือรองเท้าใส่รองเท้ากันไป
นู่นรองเท้าอยู่ครึ่ง
ใส่รองเท้าเดี๋ยวเบ๊พาไปเอาจักรยานไปเร็วเร็วเร็วอันนั้นมันขี่ไม่
ไม่แล้ว
เจอ
ได้
เราขี่คันใหญ่กว่
หนุ่มแล้วนะคะ
มันขี่ไม่ได้ลูก
า
เอาอันนี้
ไม่ได้
เอาวันนั้นเดี๋ยวพาลุงจิมกับ
เบบี้พาไปซื้อ
มันมีอะไรติดแล้วน่ะเห็นไหมมันดำแล้วมันเปื้อนแล้วน่ะ
เบ๊พาไปซื้อเซเว่น
โอ้ยอีเบะ โอ้อยากได้ของ
เอา หนู
โอ้เดี๋ยวจะ
เล่น
ก็อยากได้ของเล่นอันนั้นบาทนี้
พาไปค่ะ
โอ้อยากได้ของเล่นของพี่แหละ
เดี๋ยวให้ตาจิมพาไป
ของหนู น้องอยากได้ของ
นี่นะคะ MDY เดี๋ยวเราพากันไปนะลุงเนาะ
ไม่ได้ของหนูอันนั้นก็ได้
นี่ แอดมินจะไปซื้อของเล่นเดี๋ยวเอารถยายไปก็ได้รถลุงจิมก็ได้รถเบ๊ะก็ได้เอารถใครไป
ตรงอันมินไป
เอารถแอดมินหรือรถลุงจิม รถลุงจิมก็เย็นสบายนะ
มาจากอะไรนะ แม่ฟ้องมาตีได้แม่น่ะฟ้อง
ตีข้องก็ได้เด้อจ้า ตีข้องได้เด้อจ้า
โอเคครับไปแล้วย่าชีไปก่อนแล้วนู่นไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
FC ก็มาเรื่อยๆนะคะมาให้กำลังใจคุณลุงพลนะคะ FC ก็มา
ยังไม่จบโอ๊ยชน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 โอ๊ยชนชนชนโอ๊ยชนชนชน
ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ FC นะคะ
โอ๊ย โอ๊ยเวียนหัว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 
FC มาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้าตลอดเลยนะคะ
เวียนหัวเวียนหัวโอเคครับสวัสดีครับ
ที่ลานปู่ปาริจิตนะคะตอนนี้ก็แอดมินก็
โอ้ยไขเวียนหัว เบิด
โอ้โห เนาะแอดมินเอ้ยเจ้า
อ้าวลุงจิม
แอดมินอยากได้ของเล่นแล้วเฮ็ดจังไดล่ะอีเบ๊ะ
ลุงจิม ลุงจิม
คนจะพาไปซื้อคือใครอ่ะ
เขารู้ว่าเบ้เขาไม่มีรถพาไปเขาก็เลยไปอ้อนลุงจิม
ยายบอกแล้วว่าให้ไปบอกลุงจิมให้ลุงจิมพาไปซื้อที่ MBY หรือเซเว่นก็ได้
จ้าเอ
อยากได้ของเล่นเด็ก
เออนี่อยากได้ของเล่นเด็กเอาลุงจิมพาไปแล้ว
อ้อนลุงจิมแล้วตอนนี้
เดี๋ยว
แปลคลิปอ่ะ
ถ้าลุงได้กลับบ้านเดี๋ยวจะซื้อมาให้เด้อ โอ
น้าน
โดนอ้อนและลุงจิ
หนีไม่ได้ลุง
ไปตรงสี่แยกกุลเรือคำก็ได้ลุงจิม
ม
เหรอ
ลุงจิมร้านนั้นไม่อยู่
อ่ะพูดเพราะๆเลยพูดเพราะๆว่ายังไง
สี่แยกกุลเรือคำน่ะค่ะสี่แยกกุลเรือคำอ่ะตรงข้างๆบ้าน
ไม่ อะไร
เออ
เสียบอยน่ะนะ
เออ
โอ้ของเล่นหนูมีแล้ว
เออมีแล้ว
ไหน
อุ้ย
โอ้
โอ้ของหนูเยอะ
ย
โอ้ย
เลย
หูของหนู
ผมรอดตายแล้วสิไป
โอ้ย นี่ไงของเล่นหนูเยอะเลย เอามาทางนี้ เอามา เบ้มาทางนี้ โอ้ ของหนูเยอะเลย โอ้ย เอาวางลงตรงนี้แหละ เอาไปอวดเขาได้บัดทีนี้ เอาไปโชว์บ่ เอาไปโชว์หนุ่มเหรอ โอ้ จะไปโชว์หนุ่มแล้วทีนี้ เอาไปโชว์หนุ่มแล้วเด้อพี่น้อง
เจอของเล่นเพิ่น
FC เพิ่นอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยนะคะ FC นะคะ ของเขามีแล้วจ่าเอ็มเอ้ย บัดทีนี้ เสียไปอ้างเขาบัดนี้ นี่มานั่งตรงนี้นี่ มานั่งเขียนตรงนี้นี่ เดี๋ยวพี่เขาก็เห็น จะไปอวดเพิ่นว่าเพิ่นมีหลาย อ่ะ นั่งตรงนี้แหละ แล้วจะได้พี่เข้ามาจะได้เห็น นู่นเขามาขายอะไร นู่นเขามาขายอะไรนั่น เดี๋ยวจ่าเอ็มจะเหมาแล้วนั่นน่ะ เงินเดือนจ่าเอ็มออกเยอะไม่ใช่เหรอ เงินเดือนออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกอะไร วันเสาร์อาทิตย์มาเหรอ
โอ้ย เงินเดือนยูทูบ
เสาร์อาทิตย์มันไม่ออก
มันออกแล้ว
มั่ว มั่ว
เงินเดือนยูทูบที่ของเดือนที่แล้วมันออกแล้ว มันเข้าบัญชีแล้ว
เข้าแต่ของเจ้าแล้วของคนอื่นบ่เข้าเด้สะ
ของข่อยมันหน่อย <laughs> มันเลยเข้า ของเขาเป็นหมื่นเป็นแสนเขายังมันได้
ข่อยก็หน่อยคือกัน
ของข่อยเข้าเรียบร้อยแล้ว มันหน่อยแฮงหลายมันเลยเข้า จ่าเอ็มจะเลี้ยงแล้วนะคะ FC เดินตามจ่าเอ็มนะเนี่ย
ไม่รอมถูกหวยอ่ะ
แอดมินก็จะเดินเอามาโชว์แล้วนี่ เขาขายอย่างเนาะ ตาขายอย่างนี่
ขายของดองครับ
โอ้ ขายของดอง บังเอิญยายบ่มากินของดองติบัดนี้
หมอบอกว่าไม่กินของดอง
ช่องใหญ่ ช่อง 400,000 นี่แม่นี่ วางใดเนี่ย โอ้ย เพิ่นเอามากางแล้ว ของหนูก็มีเพิ่นว่า
มีน้ำ
นู่นนอนพี่ลงมาแล้วเนี่ย
ของดองเฉาก๊วย
โอ้ เฉาก๊วยหน่อยค่ะ ถ้ามีเฉาก๊วย เอาเฉาก๊วยหน่อย
เอาแก้วครับ
แก้วเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ